ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หมูป่าอสูรโลหะทองคำดวงตาของชิงสุยฉายแสงประกายระยิบระยับชิงสุยมองไปทางแม่ของเขาและเห็นสายตาที่ตื่นตระหนกของเธอชิงสุยก็คาดเดาได้ทันทีว่าแม่ของเขานั้นจำได้ว่าสัตว์ตัวนี้คือหมูป่าอสูรโลหะทองคำส่วนเหตุผลที่ชิงสุยรู้ได้ว่ามันเป็นหมูป่าอสูรโลหะทองคำก็เพราะเขาเคยเห็นมันในสารานุกรมสัตว์อสูรในช่วง 2-3 หน้าสุดท้ายที่แนะนำสัตว์ที่เกิดจากการแปรสภาพร่างกายสัตว์โตเต็มวัยที่จากการแปรสภาพสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นจากระดับสัตว์อสูรหรือสัตว์อสูรไร้แก่นหรือสัตว์ดุร้ายหรือแม้กระทั่งสัตว์ป่าพวกมันจะมีเอกลักษณ์ที่เด่นออกมาแล้วยังเสริมสร้างความแข็งแกร่งออกมาอย่างท่วมท้น ชิงสุยจำคำอธิบายเกี่ยวกับหมูป่าอสูรโลหะทองคำได้เป็นอย่างดีหมูป่าอสูรโลหะทองคำคือหมูป่าร่างโตเต็มวัยที่เกิดอาการแปลสภาพสายพันธุ์ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการกินผลไม้พิเศษบางอย่างหรือหินปริศนา หรืออาจจะเกิดจากการดูดซับพลังปราณจากสวรรค์และโลกตามคำเขียนอธิบายของสารานุกรมสัตว์อธิบายว่าหมูป่าอสูรโลหะทองคำมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกลั่นแม้กระทั่งผู้ฝึกตนเทวเซียนเทียนขั้นที่หนึ่ง ก็ไม่อาจสร้างบาดแผลอันตรายให้กับมันได้ ฟันของมันนั้นแข็งแกร่งอย่างมากสามารถฉีกกระชากทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้กระทั่งเหล็กก็ตามการเคลื่อนไหวของมันนั้นรวดเร็วปานสายลม และความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นยังไม่ปรากฏถ้าจะให้พูดอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้ชิงสุยรู้สึกเป็นกังวลอย่างมากเหตุการณ์จะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ถ้าหากหมูป่าทองคำเกิดบ้าคลั่งชิงอี้รู้สึกงงงวยอย่างยิ่ง ในขณะที่ศัตรูที่แข็งแกร่งอยู่ห่างจากพวกเขาเป็นเพียง100 เมตรเท่านั้นชิงสุยกำลังจ้องมองดวงตาของหมูป่าทองคำที่มีขนาดใหญ่มันถูกเติมเต็มไปด้วยความน่ารักและร่องรอยแห่งสติปัญญา ชิงสุยรู้ดีว่าสัตว์ที่กลายพันธุ์นั้นส่วนใหญ่จะมีสติปัญญาปรากฏขึ้นและร่างกายของพวกมันนั้นเรียกได้ว่าเป็นขุมสมบัติและยิ่งแก่นอสูรของพวกมันมีค่าสูงยิ่งกว่าแก่นอสูรของสัตว์อสูรท่านแม่ ลงจากรถและพาพวกเขาถอยห่างออกไปก่อน ตอนนี้มันขวางเส้นทางพวกเราไว้ ดังนั้นเดี๋ยวลูกจะไปหาทางล่อมันออกไปเอง ชิงสุยกระโดดออกจากรถหลังทางที่เขาบอกกล่าว ชิงสุยเจ้าพาพวกเขาหนีไป เดี๋ยวแม่จะไปดึงดูดความสนใจมันเอง ชิงอี้ลงมาจากรถพร้อมกับชิงฮูและชิงเป่ยพร้อมทั้งกล่าวมาอย่างรวดเร็ว คราวนี้เราจะไม่ไปไหนอย่างแน่นอน พวกเราจะจัดการไปด้วยกัน ชิงเป่ยพูดด้วยความโกรธ ชิงฮูไม่ได้กล่าวใดๆแต่สายตาของเขานั้นบ่งบอกได้เลยว่าเขาจะไม่ไปไหนอย่างแน่นอน เอาล่ะพวกเจ้าพูดเหมือนเรื่องตลกท่ามกลางสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เคยมีครั้งไหนกันที่ข้าตัดสินใจ ทำอะไรลงไปโดยไม่มั่นใจ ท่านแม่ได้โปรดเชื่อลูกเถิดพาพวกเขาไปซ่อนและเดี๋ยวอีกไม่นานลูกจะรีบกลับมาชิงสุยกล่าวอย่างง่ายๆชิงอี้มองดูชิงสุยยังไม่แน่ใจในขณะที่เธอส่ายหน้าในตอนนี้เธอค่อนข้างไม่เชื่อในตัวของชิงสุย ลูกยังมีผลเสริมความว่องไวท่านแม่มั่นใจได้ชิงสุยหยิบผลเสริมความว่องไวออกมาก่อนที่จะกินมันเข้าไปอย่างรวดเร็วเขาวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหันหลังกลับมาก็เป็นสัญญาณให้เธอพาน้องๆของเขาหนีไป ชิงอี้รู้สึกช่วยไม่ได้เธอคือทำได้เพียงพาชิงฮูชิงเป่ยและสารถีทั้งสองถอยหลังกลับไปอย่างรวดเร็วยามบ่ายในฤดูร้อนแสงแดดยังคงแผดเผาและไร้ซึ่งแรงลมชิงสุยยืนอยู่ห่างจากหมูป่าทองคำประมาณ50เมตร ทันใดนั้นหมูป่าทองคำก็จ้องมองมาทางชิงสุยและดวงตาของมันก็ขยายขึ้นมันกำลังคิดว่าชิงสุยกำลังท้าทายมันและพุ่งตัวเข้าหาชิงสุยด้วยความเร็วราวกับสายฟ้าฟาดให้ตายเถอะ ทำไมมันถึงเร็วเยี่ยงนี้แม้ภายใต้อำนาจจากการกินผลเสริมความว่องไวแต่ชิงสุยก็ยังช้ากว่าหมูป่าทองคำมากอย่างไรก็ตามหลังจากที่ก้าวไร้วิญญาณพัฒนาเป็นก้าวขจัดวิญญาณ มันทำให้การเคลื่อนไหวของเขาคล่องแคล่วว่องไวทำให้ทุกย่างก้าวลึกซึ้งและลึกลับมากขึ้นด้วยสิ่งนี้ชิงสุยจึงสามารถเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของเขาได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาพยายามวิ่งเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขาหมูป่ามันคงเป็นเรื่องโกหกถ้าหากจะบอกว่าเขานั้นไร้ซึ่งความกลัวท่ามกลางแสงแดดฤดูร้อนที่แผดเผาชิงสุยต่างเต็มไปด้วยเหงื่ออุ้ม หมูป่าทองคำก็กำลังวิ่งไล่ตามชิงสุยด้วยระยะห่างไม่ถึง2 เมตรชิงสุยพยายามรวบรวมสมาธิและให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวของหมูป่าตลอดเวลาชิงสุยรู้ดีว่าภายในตัวของมันนั้นมีแก่นอสูร ซึ่งมันจะช่วยให้การโจมตีของหมูป่าตัวนี้รุนแรงยิ่งขึ้นทุกๆครั้งที่มันโจมตีแก่นอสูรจะปลดปล่อยพลังปราณซึ่งมันคล้ายกับพลังปราณของผู้ฝึกตนเทวเซียนเทียน แต่ผลกระทบของมันนั้นรุนแรงยิ่งกว่าพลังปราณของผู้ฝึกตนเทวเซียนเทียน ความกังวลเดียวที่ชิงสุยกลัวมากที่สุดนั่นก็คือหมูป่าทองคำตัวนี้อาจจะซ่อนบางสิ่งบางอย่างที่สามารถทำให้เขาตกเป็นเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งสังหารเขาได้อย่างง่ายดาย ชิงสุยไม่กล้าที่จะปะทะโดยตรง เขาทำได้เพียงแค่เคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางและหลบหลีกไปเรื่อยๆ และแม้ว่าหมูป่าทองคำจะจู่โจมโดยอาศัยพลังจากแก่นกลางของมัน แต่ชิงสุยก็สามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีที่รุนแรงของมันได้ หลังจากนั้นเกือบจะ15 นาทีชิงสุยก็ยังคงมุ่งมั่นจดจ่ออยู่ที่สัตว์อสูรตัวนี้ จนกระทั่งเขาเข้าไปในยังส่วนลึกของหุบเขาหมูป่าด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ผลเสริมความว่องไวสามารถใช้ได้เพียง 15 นาทีเท่านั้น และเมื่อใดที่ข้าสูญเสียพลังนั้นไป หมูป่าทองคำตัวนี้คงจะจับข้าเรียกง่ายดาย และเมื่อพลังนี้สูญหายไปความแข็งแกร่งของข้ามันจะลดลงอีก และโอกาสที่ข้าจะถูกสังหารนั้นคงเพิ่มขึ้นอีก 30% หลังจากตั้งใจหลบหลีกการโจมตีของหมูป่าทองคำ ชิงสุยปล่อยหมัดเข้าไปโจมตีบริเวณหัวของมัน จากด้านข้างชิงสุยรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาไว้ในกำปั้นที่ชกออกไป หมัดที่ถูกปล่อยออกไปรู้สึกเหมือนกระแทกเข้ากับแผ่นโลหะส่งเสียงดังราวกับเสียงระเบิดออกมา แขนของชิงสุยถึงกับงอและสั่นจากแรงกระแทก หลังจากที่หมูป่าทองคำได้รับการโจมตีอย่างรุนแรง ชิงสุยก็เข้าใจในทันทีว่าทำไมผู้ฝึกตนเทวะเซียนเทียนถึงไม่อาจก็บาดแผลให้มันได้ พลังหมัดของชิงสุยนั้นมีพละกำลังมหาศาลมากกว่า 20,000 จิน เมื่อมองดูหมูป่าสีทองตัวนี้ก็ลืมไปได้เลยเกี่ยวกับเรื่องที่กะโหลกศีรษะของมันจะแตกออก แม้แต่ทิศทางที่มันเคลื่อนที่ของมันก็ไม่มีท่าทีเปลี่ยนไปเลย ในตอนนี้ชิงสุยรับรู้ถึงความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ และดูเหมือนว่าหมัดที่ถูกปล่อยออกไปนั้นจะสร้างความโกรธให้มันแทนมันยิ่งกระโจนเข้าหาชิงสุยด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น ขาของมันเคลื่อนที่เข้าหาชิงสุยด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อถือ เวนเอ๋ยการเคลื่อนไหวของหมูป่าตัวนี้ลึกลับมาก มันทำให้ชิงสุยรู้สึกว่าเขานั้นไร้ซึ่งคนทางในการหลบหนี บาดแผลลึกเริ่มปรากฏขึ้นบนไหล่ที่เกิดจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ เขายังคงพยายามมองหาจุดอ่อนของหมูป่าทองคำ เขาจึงไม่ได้ใส่ใจที่จะดูแลมัน ในช่วงเวลาอีกอึดใจเดียวเขาก็ได้รับบาดแผลที่บริเวณซี่โครงข้างซ้ายของตัวเขา ซี่โครงสามแท่งหักออกทำให้ชิงสุยเจ็บปวดทรมาน และร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยเหงื่อ ในตอนนี้ชิงสุยต้องการที่จะโจมตีดวงตาของหมูป่าทองคำ เขาค้นพบว่าดวงตานั้นเป็นเพียงจุดอ่อนเดียว แต่มันคงไม่ดีนักถ้าหากจะต้องพึ่งความว่องไวของมันอสูรสันโดษ เขาก็คงไม่อาจทำมันให้สำเร็จได้ ชิงสุยถอนใจเขารู้สึกเสียใจที่เขานั้นไม่ได้มีอาวุธลับ และเขาก็กังวลว่าเขาอาจจะต้องสูญเสียชีวิตไปในตอนนี้ แม้ร่างกายของชิงสุยจะมีความสามารถในการฟื้นฟู และรักษาอาการบาดเจ็บในอัตราที่น่าตกใจ ไม่ว่าแผลบนร่างกายของเขาจะเพิ่มขึ้น เคล็ดกายาบรรพการก็จะรีบเพิ่มความเร็วในการรักษามากยิ่งขึ้น เมื่อพลังจากผลเสริมความว่องไวหายไป บาดแผลบนร่างกายชิงสุยก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็ว ชิงสุยเริ่มรู้สึกเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น ราวกับคนที่กำลังเจ้าขาเข้าสู่ความตาย เขาใช้การตอบสนองทั้งหมดในร่างกาย พยายามหลบหลีกและป้องกันการโจมตี ถ้าหากร่างกายของชิงสุยไม่ได้แข็งแรง เขาก็คงหมดสติไปนานแล้ว แต่ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็มาถึงขีดจำกัดของเขาแล้วภาพในอดีตฉายขึ้นผ่านสายตาของชิงสุย เมื่อแม่ของเขาแอบร้องไห้ในตอนที่เธอนั้นได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลเยียนให้เขาฟัง แม้ว่าจะคิดถึงมันยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ แม่ของเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานและฝากความหวังไว้กับเขา ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เขาถูกหัวเราะเยาะและถูกเรียกว่าเป็นความล้มเหลวจากคนในตระกูลชิง และต่อมาเขาก็ได้สร้างความปราชัยให้กับซือถูปู้ฝาน และก้าวผ่านพิธีเฉลิมฉลองและเดินทางเข้าสู่เมืองร้อยไมล์ ภาพครั้งแรกที่พบกับอี้เหอ ภาพครั้งแรกที่เขาได้พบกับสือชิงจวง และในที่สุดเขาก็ได้สานสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอ และได้พบกับเหวินเหรินอูซวง และได้สังหารผู้ฝึกตนเทวะเซียนเทียน และได้รับอาจารย์ที่แข็งแกร่งอีกทั้งยังมีความงามอันไร้ที่สิ้นสุดฉากต่างๆถูกฉายขึ้นมาอีกครั้งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเขาเริ่มต้นที่จะฝึกศิลปะการต่อสู้ เขาได้รับเคล็ดวิชากายาบรรพการ เริ่มฝึกฝนรับรู้เคล็ดวิชาและชำระล้างสิ่งสกปรกเมื่อพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นจี้หยินหยางที่ได้รับมาก็สร้างสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นเขาได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนยกยุพราชอมตะและเริ่มต้นเรียนรู้การปรุงยา อีกครั้งได้รับเคล็ดวิชาใหม่ๆเคล็ดวิชาเปลวเพลิงบรรพกาลหยินหยางหรือแม้กระทั่งเคล็ดวิชาเข็มสยบลิขิตฟ้าหลังจากนั้นภาพยังคงฉายต่อมันเป็นเรื่องราวการปรุงยาเขาได้เริ่มกลั่นผงยาบรรเทาทองคำเริ่มทำการรักษาอี้ตงห่าวด้วยเคล็ดวิชาเข็มสยบลิขิตฟ้าอันแสนมหัศจรรย์ภาพที่เขาสามารถรักษาวนเหรินอูซุงและรักษาไปลี่จิงเว่ยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจข้ารอดพ้นจากอุปสรรคมามากมายแล้ว อนาคตอันรุ่งโรจน์กำลังรอข้าอยู่ ถ้าไม่ยอมรับมันข้าจะไม่ยอมรับมันเด็ดขาด ชิงซุยปลดปล่อยคลื่นแรงกดดันที่แข็งแกร่งออกมา อีกทั้งศักยภาพภายในร่างกายของเขานั้นก็ระเบิดออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพการเริ่มโคจรด้วยตัวมันเอง ราวกลับว่ามันถูกกระตุ้นโดยขุมพลังที่ไม่อาจต่อต้านได้ พลังปราณของเขานั้นโคจรมาถึงรอบที่ 48 โดยไม่มีท่าทีที่จะหยุดลง และมันยังคงหมุนเวียนโคจรพลังปราณอีกรอบ การโคจรพลังปราณรอบที่ 49 ในช่วงเวลานั้นชิงสุยรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบริสุทธิ์ และรู้สึกว่าพลังจากสวรรค์และพื้นโลกกำลังไหลเวียนเข้ามาในจุดไปหุ้ยบริเวณหัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันทำให้ร่างกายของเขาตกอยู่ในอาการมึนงง ราวกับว่ามีข้อมูลจำนวนมากไหลเวียนเข้าไปสู่หัวเขา จนแทบจะระเบิดออกมาจุดไปหุ้ยนั้นเป็นเส้นลมปราณที่ปกครองทุกส่วนของร่างกาย เช่นเดียวกับจุดต้าจงที่เป็นเส้นลมปราณเชื่อมต่อกับโลกภายนอก พวกมันทั้งสองเป็นจุดที่ลึกลับที่สุดและกว้างที่สุดในร่างกายของมนุษย์ ไม่มีแค่นั้นทั้งสองจุดชีพจรนั้นต่างถูกเรียกว่าจุดชีพจรแห่งความตาย ข้าสามารถทำลายมันได้แล้วทำลายอุปสรรคที่ก่อปัญหาให้ข้ามากถึง7 ปี ในที่สุดข้าก็ก้าวเข้าสู่ขั้นที่4แห่งเคล็ดวิชากายาบรรพกาลชิงสุยรู้สึกราวกับว่าเขานั้นกำลังฝันอยู่ และเป็นฝันสุดท้ายก่อนที่เขาจะหมดสติลง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ